สิบหก นิสัยหรือว่า สิบหก หัวข้อ ที่ทำให้คุณล้มเหลวอยู่ในขณะนี้ ข้อที่หนึ่ง ล้มเหลวที่จะตระหนักรู้ และกำหนดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ เราไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไร อยากได้อะไร ข้อที่สอง การผัดวันประกันพรุ่ง จะโดยมีเหตุหรือไม่ เหตุผลก็ตาม มักจะมาตามด้วยข้อแก้ตัวของหลายๆคน และคำขอโทษมากมาย เพราะเวลามันผ่านไปแล้ว คนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยววันนั้น เดี๋ยววันนี้ โดยที่ไม่มีเหตุผล ส่วนมากก็จะ พรุ่งนี้ผ่านไป ก็จะกลับมาโทษตัวเอง มีแต่คำขอโทษมากมาย ซึ่งมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ที่เป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเอง ข้อที่สาม ขาด ขาดความสนใจในการหาความรู้เฉพาะทาง เราอยากเก่งเรื่องไหน อยากทำอะไร เราไม่หาความรู้เลย เราไม่สนใจเลยว่าจะเรียนรู้เรื่องไหน เราจะทำเรื่องไหน แต่อยากได้ อยากได้ โดยไม่ต้องหาวิธีทำ มันไม่มีครับ ส่วนมากเราอยากได้ทองคำ เราก็ต้องศึกษาว่าวิธีเอาทองคำมันเป็นยังไง เราอยากรู้วิธีการหาเพชร เราก็ต้องรู้เฉพาะทาง ต้องศึกษาหาความรู้ ไม่มีใครไม่มีความรู้และจะได้มาแบบง่ายๆครับ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ความไม่กล้าตัดสินใจและนิสัยจับจดแทนที่จะเผชิญกับปัญหาอย่างตรงไปตรงมามักจะตามมาด้วยข้อแก้ตัว และคำขอโทษเช่นกัน การที่เราไม่กล้าตัดสินใจ การที่เราเป็นนิสัยแบบนี้
นิสัยที่ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะนิสัยไม่กล้าตัดสินใจ จะทำให้เราจมอยู่กับที่ จมอยู่กับที่ แทนที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ปัญหาจะเกิด ยอมรับกับปัญหา ยอมรับว่าปัญหาอุปสรรคจะเจอไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเราตัดสินใจแล้ว การตัดสินใจ ตัดสินใจและต้องแน่วแน่ อย่าตัดสินใจแล้วถอยหลัง ตัดสินใจเดินหน้าก็ต้องเดินหน้าต่อไป ข้อที่ห้า นิสัยพึ่งพาการขอโทษแทนที่จะวางแผนแก้ไขปัญหา การที่เราพึ่งพาคำขอโทษ พึ่งพาการนิสัยเราที่กล่าวโทษตัวเองบ้าง กล่าวโทษตรงนั้นตรงนี้บ้าง เราเอานิสัยตรงนั้นมาแก้ไขปัญหาดีกว่า ปัญหาไหนบ้างที่เราเจอ ปัญหาไหนบ้างที่ทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมาย เราหาแผนการ หาแผนงานมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ ข้อที่หก พอใจแต่สิ่งที่ตัวเองมี สิ่งนี้ยากที่จะแก้ไข และค่อนข้างสิ้นหวังสำหรับคนที่เป็นเช่นนี้ครับ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งนี้แหละ ยากแก้ไขปัญหา พอแล้วประมาณนี้พอแล้วนี่พอแล้วชีวิตเราก็ดีอยู่แล้ว ข้อที่เจ็ด ความไม่ใส่ใจมักจะสะท้อนคุณที่จะยอมตามมากกว่า ความไม่ใส่ใจมันจะส่งผลกระทบให้เรา และยอมยอมต่ออุปสรรค ยอมต่อปัญหา จะทำให้เราล้มเลิกไปง่ายได้ เพราะอะไร เพราะปัญหามันจะใหญ่มากกว่าเป้าหมายเรา อุปสรรคมันจะใหญ่มากกว่าเป้าหมายเรา เพราะเราไม่ใส่ใจต่อเป้าหมาย ข้อที่แปด นิสัยที่ชอบกล่าวโทษผู้อื่นในความผิดพลาดของตัวเอง และเมื่อตัวเองอยู่ในสภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรากล่าวโทษคนอื่นอยู่ กล่าวโทษคนนั้น กล่าวโทษคนนี้อยู่หรือเปล่า ในวันนี้ ข้อที่เก้า ปณิธานอันแรงกล้า เนื่องจากคุณจะเลยที่จะสร้างแรงจูงใจผลักดันให้ลงมือทำ เราขาดปณิธานอันแรงกล้า ที่จะทำให้เราส่งผลให้เราลงมือทำตอนนี้ ลงมือทำในทันที สิบ เต็มใจที่จะล้มเลิกตั้งแต่ครั้งแรกที่พ่ายแพ้ขึ้นกับความกลัว เพราะเราเพราะเราเต็มใจที่จะล้มเลิกมันอยู่แล้ว เราไม่เต็มใจตรงที่ว่า เอ้ย เราไม่ได้ เราไม่ยอม เอาง่ายๆก็คือถ้าลองทำดู ถ้าไม่ได้เราก็เลิก คือเป้าหมายเราต้องการที่จะเลิกครับ เราไม่ได้ต้องการเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ข้อที่สิบเอ็ด ขาดการวางแผนที่ได้เขียนและวิเคราะห์อย่างเต็มระบบ เราอาจจะขาดการวางแผนอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เราทำเฉยๆโดยไม่มีแผนงานอยู่หรือเปล่า สิบสอง ข้อที่สิบสอง นิสัยเพิกเฉยที่จะลงมือทำตามความคิดตัวเองหรือฉวยโอกาส เวลามันจะเข้ามาหาเรา นิสัยขาดการลงมือทำ ทำตามความคิดตัวเอง ถ้าเราทำตามความคิดตัวเองแน่นอนครับ เราคิดไม่ดีมันก็ส่งผลไม่ดีให้กับเรา เราคิดขี้เกียจมันก็ส่งผลไม่มีผลลัพธ์ให้กับชีวิตเรา สิบสาม อยากทำแต่ไม่ตั้งใจจะทำ หลายๆคนอยากทำนะ อยากทำตรงนั้นบ้าง อยากทำอันนี้บ้าง แต่เวลาทำก็ทำเหยาะๆแยะๆ ทำแบบไม่ตั้งใจก็เหมือนเข้าโรงเรียนและเราไม่ตั้งใจเรียนนะครับ หวังว่าจะสอบได้ที่หนึ่ง เราก็ฝันลมๆแล้งๆ สิบสี่ นิสัยยอมรับสภาพความยากไร้แทนที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองร่ำรวย ขาดความทะเยอทะยานที่จะเป็นที่จะทำที่จะครอบครอง เราพอหรือเปล่านิสัยที่เราจนอยู่นิสัยที่เงินไม่พอกับรายจ่ายอยู่ เราพอใจไหม แทนที่เราจะตั้งเป้าหมายให้เราร่ำรวยมากกว่าเดิม ตั้งเป้าหมายว่าให้เราต้องมีดีมากกว่านี้ ต้องได้มากกว่านี้ ต้องรวยมากกว่านี้ เราจะยอมรับสภาพความยากไร้ของเรา จะยอมรับสภาพที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้หรอ ถ้าเราไม่ยอมรับสภาพนั้นก็ลุกขึ้นมาสู้มัน จงมีความเชื่อว่าเราจะหลุดพ้นจากความยากจนได้ ข้อที่สิบห้า ค้นหาทางลัดที่จะร่ำรวย พยายามที่จะได้อะไรมาโดยไม่ต้องลงมือลงแรง โดยที่เราไม่ต้องลงมือทำ โดยที่เราไม่ต้องลงแรง ก็เหมือนสะท้อนให้เห็นนักการพนัน จะพยายามต่อรองด้วยวิธีทุจริต วันนี้เหมือนกันครับ มันไม่มีความสำเร็จความร่ำรวยที่จะมีทางลัดให้แก่เรา เราจะรวยช้ารวยเร็วอยู่ที่เรา เหมือนการที่กำลังเราขับรถอยู่ คนนั่งอยู่ข้างๆเรา ไม่มีทางว่าจะไปเร็วได้ไปช้าได้ เร็วหรือช้าเราเป็นคนขับ จะเร็วหรือช้าอยู่ที่เราเหยียบคันเร่ง วันนี้เหมือนกันครับ เราไม่ต้องหาความร่ำรวยโดยที่ไม่ต้องลงมือลงแรงทำ ถ้าเราอยากร่ำรวยเราก็ต้องลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้ มันไม่มีอะไรที่จะร่ำรวย ถูกหวย ถ้าเราไม่มีความรู้ เราไม่มีประสบการณ์ สุดท้ายก็กลับมาจนเหมือนเดิม บางคนอยากร่ำรวยโดยที่ฉ้อโกงคนอื่น เอาเปรียบคนอื่น ไม่มีทางไหนว่าจะร่ำรวยได้โดยที่เราไม่ โดยที่เราไม่ลงมือลงแรงทำ ข้อสิบหก กลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่คนอื่นคิด ทำหรือพูดทำให้การสร้างแผนการและการนำไปปฏิบัติ เกิดความล้มเหลว นี่เป็นศัตรูอันร้ายแรงที่สุดของคุณ เพราะมันจะนำเข้าไปฝังอยู่จิตใจใต้สำนึกของคุณ การถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ กลัวคนนั้นคิดแบบนี้ กลัวคนนั้นคิดแบบนั้น กลัวคนนั้นว่าให้ กลัวคนนี้ว่าให้ การที่เราฟังคนอื่นมากเกินไป นั่นแหละคือศัตรูที่จะพาเราไปสู่ขุมความล้มเหลว เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ฝังความฝันเป้าหมาย ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฝังไว้อยู่จิตใจใต้สำนึกของเรา อย่าฟังคนอื่นพูด ไม่มีใครจะชื่นชมเรา ตอนที่เราลำบาก ไม่มีใครจะชื่นชมเราตอนที่เราจน ไม่มีใครจะชื่นชมเราในวันที่เราก้าวขาเริ่มต้นธุรกิจ ไม่มีใครจะให้กำลังใจเราได้ในการที่เราลงมือทำโดยที่ยังไม่มีผลลัพธ์ เขาจะชื่นชมวันที่เราประสบความสำเร็จ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา การที่ใครจะทำอะไรสักอย่าง ชอบจะดูถูกคนอื่น จะว่าให้คนอื่น ถ้าเราล้มเหลวเขายิ่งเหยียบเรา เพราะฉะนั้นครับ วันไหนคุณไม่สำเร็จ เขาจะไม่ชื่นชมเรา เราต้องชื่นชมตัวเองในวันที่เราลงมือทำ วันที่เรายังไม่มีผลลัพธ์ วันที่เรายังไม่สำเร็จ ทำให้คนที่ดูถูกเราเห็น
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทั้ง สิบหก ข้อนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ